สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กูอยู่ที่วัดหงษ์ทองนะคะ หรือว่าวัดกลางน้ำอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ได้ยินมาว่านะคะวัดที่นี่เนี่ยจะมีเจดีย์อะค่ะที่อยู่กลางน้ำต้องเดินสะพานไปข้ามสะพานไปนะคะ เดี๋ยวเราอะค่ะจะไปดูกันนะคะ ว่าสวยงดงามแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังเดินเข้ามาเจอรถพ่วงเลยนะคะ รถพ่วงนะ รถพ่วงที่ขายอาหารนะคะ
วัดแห่งนี้นะคะก็อยู่จะติดนะคะกับชายฝั่งทะเลค่ะที่เป็นชายเลน เห็นไหมคะบริเวณนู้นทางเข้ามานะคะเราก็จะเห็นองค์เจดีย์นะคะอยู่ด้านหน้า แล้วก็ระหว่างทางนะคะก็จะมีป้ายคำขวัญต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกอ่านนะคะ เพลิดเพลินตลอดเวลาเดินทาง ด้านหน้านะคะจะมี ท้าวเวสสุวรรณมีที่บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วย นี่นะคะ ก่อนเข้าวัดค่ะ เพื่อนๆก็สามารถมาบูชาท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ ก็มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปบริเวณด้านหน้าทางเข้า ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังของวัดค่ะ จะมีพระอุโบสถ มีอาคารหอระฆังต่างๆ กุฏิ รูปปั้นพญามัจจุราช ว่าเดี๋ยวเราอันนี้น่าสนใจ สะพานข้ามคลองเข้าวัด 40 41 เดี๋ยวเราต้องเดินไปค่ะ 40 41 ตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค ไปเรื่อยๆกันเถอะ อันดับแรกเราผ่านจุดคัดกรองก่อน ท่านเจ้าอาวาสชื่อพระครูปรีชาประภากร หรือป่าสอนนิน อันนี้จะเป็นประวัติวัดหงษ์ทอง จากเดิมนะคะ มีพื้นที่ 21 ไร่ แต่ว่าได้ถูกน้ำทะเลกัดเซาะจนเหลือ พื้นที่เพียง 8 ไร่ แม่ธรณี นั้นน่าจะเป็นกุฏินะคะ กำลังจะเดินเข้าไปยังศาลาปฏิบัติธรรมค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆถ้าตรงไปจะเป็นที่ถวายสังฆทานศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายไปยังพระธาตุคงคามหาเจดีย์ค่ะ แล้วก็ยังพระอุโบสถเดินมาตามทางนี้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมพระธาตุคงคามหาเจดีย์ เราต้องเดินข้ามสะพานไปค่ะจากวัด วันนี้จะเป็นพระแม่คงคานะคะ เราไปกันนะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ เข้าไปยังพระธาตุคงคาค่ะ มหาเจดีย์ เพื่อนๆดูสิบรรยากาศดี
พอเดินผ่านป้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเจอคติเตือนใจซึ่งกูชอบมากนะคะ ก็คือหยุดยืนอ่านแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมีป้ายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สามารถที่จะสแกน QR code ได้ตรงนี้ หลังจากนี้ค่ะก็เดินเข้าไปนะคะ ยังภายในบริเวณ อุโบสถนะคะ เขาก็จะให้เราถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เดินเข้าไปนะคะ ก็จะไป สักการะนะคะ องค์พระพุทธรูป ก็จะมีการบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาค่ะ
หยิบได้เลยใช่ไหมคะ ใส่ขนม
สำหรับวัดหงษ์ทองนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ชั้น ชั้นนี้นะคะ คือชั้นแรกนะคะ จะเป็นชั้นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปต่างๆ และรูปหล่อของเกจิอาจารย์ต่างๆ มากมาย รวมถึงมีพระประจำวันเกิด และรอยพระพุทธบาทให้ได้ปิดทองกันด้วยค่ะ กูก็กราบขอพรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตแล้วก็ครอบครัวค่ะ
อ๋อ
และหลังจากนี้นะคะ กูก็จะเดินเข้าไปนะคะ ปิดทอง รูปหล่อนะคะ ของพระพุทธรูปนะคะ ของพระพุทธชินราช แล้วก็พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะคะ
ขออนุญาตปิดที่ศีรษะท่านนะคะ เพราะว่าลูกมีความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องสมอง ลูกอยากสมองดี ลูกอยากมีความจำดี เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็
และตอนนี้กูกำลังจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปยังชั้น2ค่ะ ซึ่งชั้น2จะมีไฮไลท์คือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตองค์จำลองนะคะ แล้วก็มีหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่สด วัดปากน้ำภาษีเจริญให้กับสักการะกัน ก็จะมีพระพุทธรูปต่างๆ และรูปหล่อของเกจิอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนท่านนี้นะคะเป็นหลวงปู่สด วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ แล้วก็จะมีพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตนะคะ มีหลวงปู่โต แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์นะคะ รวมถึงพระพุทธรูปปางต่างๆ ด้วยนี้ก็จะเป็นรัชกาลที่8
หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่โต หลวงปู่มั่น หลวงปู่สุข หลวงปู่ชอบ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อสด แล้วก็ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ
และตอนนี้กูกำลังจะพาเพื่อนๆขึ้นไปยังชั้น3นะคะ เป็นชั้นบนสุด มีทางเดินลานระเบียงชมวิวแบบ 360 องศา อยู่รอบองค์พระธาตุเจดีย์สีทองในทะเล ที่ตั้งเด่นสง่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ภายในองค์พระธาตุนี้นะคะ จะมีแท่นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้ได้กราบไหว้บูชาขอพรกัน รวมถึงมีจิตรกรรมฝาผนังและเพดานอันสวยงามให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ
เป็นพระบรมสารีริกธาตุและ
ค่ะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปชมพระบรมสารีริกธาตุอย่างใกล้ชิดนะคะ บริเวณภายนอกของตู้กระจกนะคะ ที่ครอบพระบรมสารีริกธาตุอยู่ ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปางห้ามญาติ ปางมารวิชัย ปางขัดสมาธิ แล้วก็ปางนาคปรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ที่อยู่ในยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ ก็ได้นำมาประดิษฐานไว้ ข้างองค์พระบรมสารีริกธาตุค่ะ เมื่อเราได้อยู่ภายในบริเวณนี้นะคะ จะรู้สึกได้เลยนะคะ ถึงความสงบ
นะคะก็จะเป็นภาพจิตรกรรม
แล้วก็ความมีสมาธิ รวมถึงนะคะภายในอุโบสถนี้นะคะก็จะ
เรื่องราว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
มีภาพจิตรกรรมฝาผนังต่างๆนะคะที่บอกเล่าประวัติความเป็นมา
แล้วก็ประเพณีวิถีชีวิตนะคะของคน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของคนนะคะ รวมถึงประวัติความเป็นมาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตรัสรู้ พระพุทธเจ้านะคะ เสด็จประสูติ นี่นะคะ ถึงตรัสรู้ค่ะ นี้ประถมเทศนา คือปรินิพพาน โปรดพุทธมารดาค่ะ ทรงเสด็จลงจากดาวดึงส์เปิดโลกสามโลก พญานันโทปนันทนาคราช นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ตึกสูงนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง
หลังจากนี้เราเข้ามาชมโบสถ์ในทะเลกันค่ะ ภายในโบสถ์ในทะเลมีพระประธานสีทองอร่าม ดูขลังเปี่ยมศรัทธาและภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งสะท้อนถึงเรื่องราวพุทธประวัติอันงดงามและประณีต
เดียวกัน 2004ขอโทษค่ะ 2548 ถึง 2551 แล้วก็จากประชาชนผู้มีจิตงานจิตรกรรม
ภาพจิตรกรรมฝาผนังหลายๆวัดหลายๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะมีภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับเรื่องราวของรามเกียรติ์ ซึ่งเราก็เคยได้เรียนในสมัยมัธยมนะคะ
เพื่อนลองดูมุมนี้นะคะ
หลังจากที่เราเข้าไปสักการะพระธาตุคงคามหาเจดีย์
มีฤาษีนะคะมี
และก็โบสถ์ในทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ กูจะพาเพื่อนๆมาเดินชมลานวรรณคดีไทยในน้ำค่ะซึ่งเป็นประติมากรรมจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี
พระอภัยมณีนะคะสุสาคร ม้านิลมังกร
ที่มีความเก๋ตรงที่รูปปั้นตัวละครเด่นๆของเรื่องพระอภัยมณีอย่างพระอภัยมณี
แล้วก็นางคันธุรักษ์ด้วยนะคะ
นางเงือกสุดสาคร พระเจ้าตาและนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรที่หน้าตาขึงขังกำลังออกตามหาสามีนั้น ล้วนต่างตั้งอยู่ในทะเลค่ะทำให้นอกจากจะดูสวยงามแล้วยังดูมีเอกลักษณ์และมีเสน่ห์มิใช่น้อยนะคะ
เป็นปารูปหล่อนะคะสวยเก๋ ช่วยของ เป็นอนาคตใช่ไหมคะ จะเป็นสะพานเดินกระจกนะคะ หรือ Sea Walk นี่กำลังก่อสร้างนะคะ เดี๋ยวอนาคตนะคะ ถ้าสร้างเสร็จเดี๋ยวเราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสร้างเสร็จถ้ามีโอกาสเราก็จะมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ เป็นโปรเจกต์ของเขาค่ะกำลังสร้างสกายวอล์กไอ Sea Walk ก็ยังไม่ทราบว่าจะสร้างเสร็จตอนไหน แต่ก็ภาวนาให้เสร็จเร็วๆนะคะ จะได้มาทำ vlog อีกนะ หลังจากที่มีการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สกายวอล์ก หมอชีวกะโกมารภัจจ์ พระแม่ธรณี ค่ะ พระบรมครูแพทย์ชีวกะโกมารภัจจ์แพทย์ประจำพระพุทธเจ้า